วันนี้เรามาทำน้ำใบบัวบกนะคะ น้ำใบบัวบกอ่าจะมีสรรพคุณแก้ร้อนในนะคะ แก้เลือดออกตามไรฟัน แก้ปวดเมื่อยอ่อนเพลียมีสรรพคุณมากมายนะคะ ที่สำคัญสามอย่างสำคัญสำคัญนี้นะคะอ่าเราเจอน้ำใบบัวบกที่ไหนรีบทานเลยนะคะ หรือมีใบบัวบกมาสำหรับ แกล้มจิ้มผักจิ้มต่างๆ เครื่องน้ำพริกต่างๆ รีบทานเลยนะคะอ่าเราก็มีส่วนประกอบ ใบบัวบกสองถ้วยตวงนะ หั่นเป็นท่อนชิ้นเล็กๆมาทั้งก้านทั้งใบ ล้างให้สะอาดมาเรียบร้อยเลยนะคะ อ่าน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวงนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ แล้วครกสำหรับตำนะคะครกสำหรับตำเราจะได้อรรถรส ของการทำใบบัวบกอย่างดีที่สุดนะคะ เราตำเสร็จเราคั้นน้ำ น้ำเราเตรียมไว้สี่ถ้วยตวงนะคะ คั้นน้ำแล้วเอาไปตุ๋นไฟอ่อนๆนะคะ แล้วมาเป็นน้ำใบบัวบกนะคะ ทานกับน้ำแข็ง เก็บใส่ตู้เย็นทานได้นานนะคะ ทานได้นานเป็นอาทิตย์เลยนะ อ่า เราไปทำกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาตำใบบัวบกกันเลยนะคะ พอตำเสร็จเราเอาไปคั้นน้ำกับน้ำต้มสุกที่เราเตรียมไว้นะคะ กรอง แล้วเราก็ เอาไปตุ๋นนะ แล้วใส่น้ำตาลใส่เกลือแล้วกรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกรองอีกครั้งหนึ่ง แล้วเรามาทานกับน้ำแข็งได้ เก็บใส่ตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์นะคะ หรือจะแช่ช่องฟรีซไว้กินนานๆก็ได้นะ อ่า บางทีเราไม่มีเวลาทำ เราใช้ถนอมอาหารแบบนี้นะคะ เก็บอาหารไว้ทาน ใบบัวบกจะมีสรรพคุณนะคะ เป็นยาระบาย ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันและแก้ช้ำในนะคะ เราเป็นฟกช้ำดำเขียวอะไรทานใบบัวบกเราทำประจำเลย ใส่ขวดใส่ช่องฟิตไว้เลยกินได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะ เวลาเราจะทานเราก็เอาออกจากช่องฟิตมาเลยนะคะ แต่เวลาเราใส่ขวดอย่าใส่ให้เต็มนะคะ ใส่ค่อนๆ ใส่ค่อนๆขวด เดี๋ยวเราตำให้หมดแล้วเราไปคั้นน้ำตุ๋นกันเลยนะคะ ตุ๋นเลย ค่ะ เราไปกันเลย อ่าพอเราตุ๋นน้ำใบบัวบกแล้วเรากรองมาแล้วเราจะได้ น้ำใบบัวบกสวยใสเขียวแบบนี้เลยนะคะ อ่าเราทานกับน้ำแข็งแล้วกรอกใส่ขวด เอาไว้ทานเป็นอาทิตย์ได้เลยนะคะใส่ช่องฟรีซได้หลายเดือน อ่า ใส่ขวดแช่เย็นแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ แล้วเราใส่น้ำแข็งน้ำแข็งและ ใส่แก้วใส่น้ำแข็งมาเราทานได้เลยนะคะนี่เลยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อยนะคะ ค่ะอ่าสรรพคุณคือ เป็นยาระบายช่วยป้องกันไข้เลือดออกตามไรฟันเพิ่มภูมิต้านทานและ แก้ช้ำในนะอ่าแก้ช้ำในนั่นก็คือ สารเพิ่มภูมิมีสารเพิ่มภูมิต้านทานให้เราแข็งแรงนะคะ อ่าเราจะได้หายเร็วๆนะคะค่ะหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกวันนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ